พอดีวันนี้นะครับพี่ได้ทำการไล่เม็ดใหม่ครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเม็ด12 11 13 หรือ 12 กับ 14 นี่แหละครับตอนนี้ก็เป็นเม็ดระหว่างกลางๆนะครับแล้วพี่ก็เลยจะเอาออกไปขี่นะครับเพราะว่า
Okay.
ไอ้เฟรมเนี่ยมันท้าพี่ว่าแบบว่าวันนั้นไอ้เฟรมมันโดนบัก M100 แดกก็เลยแบบอยากจะมาเอากับคันนี้เพราะว่าไอ้เฟรมคิดว่าคันนี้มันน่าจะวิ่งได้ไม่เท่า M100 คันแน่พี่เฟรม โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะฮะ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับผมพอดีวันนี้นะครับพี่ได้ทำการไล่เม็ดใหม่ครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเม็ด12 11 13 หรือ 12 กับ 14 นี่แหละครับตอนนี้ก็เป็นเม็ดระหว่างกลางๆนะครับแล้วพี่ก็เลยจะเอาออกไปขี่นะครับเพราะว่า
Okay.
ไอ้เฟรมเนี่ยมันท้าพี่ว่าแบบว่าวันนั้นไอ้เฟรมมันโดน ไอ้นี่ไว้โดน บัก M100 แดกก็เลยแบบอยากจะมาเอากับคันนี้เพราะว่าไอ้เฟรมคิดว่าคันนี้มันน่าจะวิ่งได้ไม่เท่า M100 ก็จริงๆนะครับคันนี้มันเป็นแค่ลูก59 59เฉยๆไม่มีชักนะครับแล้วก็กล่องไม่มีด้วยนะครับไม่มีกล่องนะคันนี้จะเป็นกล่องเดิมยังไม่ได้ทำนะครับเก่านะครับก็
Okay.
แต่ว่าคันนี้ถ้าแพ้ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ไล่ไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วก็น้ำมันก็อย่างที่บอกบูดพอๆกับคันนั้นนะครับยังไม่ได้ไล่เก็บจริงๆแล้วรถนี้ ก่อนที่จะไปเนี่ยให้มึงเจอกับคันนี้ก่อนเนี่ยเวฟไอคันนี้ก่อนเนี่ย โก้ขนาดนี้เนี่ยเห็นปะเนี่ย นี่เอาดิเออเอาดิ เอาดิ เอาดิ ไปดิ ไปดิกูไปแล้วไปแล้วจ้า กูก็ไปมากันแหละเออมาดิหมวกเต็มใบด้วย นั่งเคเอาดิ นั่งด้วยไม่ได้นอนเลยนั่งนี่ไม่ได้หมอบ เป็นไงเป็นไง บอกแล้วเม็ดนี้โก้เป็นไง เป็นไงนี่นั่งนะเนี่ยนี่นั่งนะไม่ได้หมอบเลยแต่นิดเดียวเลย เป็นไงล่ะครับ ร้อยตาเอ้ยโหรถยนต์แดกไว้สัตว์เอ้ยแม่จบแล้วนี่กว่ามึงจะตามมาได้ขนาดไหนมึงได้แค่นี้เหรอวะแจ๊ดโหย แจ๊ดแม่งกว่าจะตามพีเซ็กได้นี่แบบต้องยอมอะครับเออโห ไม่โก้โคล่ามัดนี่หว่าเราอะเออ เดี๋ยวถอยมาแต่งออกมาพี่จะร้องนะเขาจะเอา <laughs> หยอกนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับออกไฟแดงนะครับก็ไม่มีแล้วโอ้โหขับรถน่ากลัวเว้ย โยนซ้ายโยนขวา โอ้ยมึงเพิ่งคิดได้ว่ามึงจะมาหากูแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเอาอะไรไหมล่ะเอาใหม่ไหมล่ะ เอาใหม่ไหมล่ะ เอาใหม่ได้นะพี่โอ้โหพี่นี่แต่พี่ก็ใจเอาถือว่าโอเคพี่ผมยอมรับในสถานการณ์อยู่พี่ก็คือผมมันเป็นนัมเบอร์วันแหละ แหมเมื่อกี้วิ่งกันโลนึงแล้วนะถึงยกอ่ะโอ้โหแล้วไอ้เฟรมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหไอ้เฟรมไม่ไหวเลยไอ้เฟรมแม่งไม่ไหวไหวเออเฟรมบอกไม่ไหวเลย เมียบอกไม่ไหวว่ะ <laughs> น่ารักอ่ะก็ <coughs> นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะทำให้เฟรมเขารู้ว่าขอนแก่นไม่ได้หมูอย่างที่พวกเองคิดนะครับขอนแก่นนะมันไม่ได้หมูอย่างที่สระบุรีคิด <laughs> ไม่ใช่สระบุรีเรื่องอยุธยา <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไปกระทบใครก็อีกนะครับเจาะจงแม่งเลยขอนแก่นเนี่ยมันไม่ได้หมูหมูเหมือนบ้านพวกแกนะครับที่แบบแกไปเล่นรถกับพวกเด็กๆแล้วแบบจะมากินขอนแก่นอะไรเงี้ย ขอนแก่นเขาก็เอาอยู่นะครับผมเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นแหละก็ เดี๋ยวพี่จะมีโปรเจกต์ทำคันใหม่อีกคันนึงนะครับแต่พี่ยังไม่บอกว่าทำอะไรก็เดี๋ยวรอให้น้องๆรอดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของ
Okay.
LED 2 ระบบก็ตามคลิปเอาแล้วกันนะครับผมพี่ก็จะอัปเดตให้น้องได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ใกล้ถึงทางเดิมแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ออกมาวิ่งทางเลี่ยงกันก็ดีกว่าเราไปวิ่งในเมืองนะครับในเมืองก็มีถนนขี่นะครับแต่ว่ามันไม่เหมาะสมนะครับก็ มาทางเลี่ยงดีกว่าตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ไม่ค่อยมีบ้านเรือนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีชุมชนแต่ถ้าเลยถัดไปอีกไปทางพุทธมณฑลเนี่ยตรงนั้นจะมีบ้านเรือนนะครับที่เขาแจ้งกันบ่อยๆตรงนั้นไม่แนะนำนะครับให้ไปนะครับเราจะขับได้ครับแต่ขับตรงที่แบบว่าบ้านเรือนคนมันไม่ค่อยมีหรือน้อยไม่ต้องไปส่งผลกระทบต่อเขานะครับแล้วก็ สนามขอนแก่นใกล้จะมาแล้วนะครับก็รอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจัดปูสนามนะครับ คนละที่กับที่บอกว่า ไอ้น้ำพองนะน้ำพองไอ้ที่บอกว่าเขื่อนที่พูดไปนั้นเหมือนจะโม้หรือไงไม่รู้นะครับแต่ว่าตรงนี้ของจริงนะครับเรามีถนนแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาแผนที่ทางอากาศให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้กำลังทำแล้วก็ในละแวก แถวแถวภาคอีสานนะครับถ้าใครอยากจะมาจัดสนามหรือว่าใครอยากมีที่ซ้อมก็เดี๋ยวรอฟังประกาศจากพี่นะครับแล้วก็จากทางเจ้าของเขานะครับก็เดี๋ยวรอก่อนเขากำลังเอาคนมาปูนะครับก็รอตามนั้นนะครับรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ต้องรอครับผม บอกไว้ครับ ไอ้เฟรมอยู่ไหนวะ มาแล้ววะไอ้เฟรมคิดว่ารถเราจะสู้มันได้ปะวะ ในขณะที่ขี่ไปเนี่ยถ้าใครคิดว่าบักแดงอวบเก๋ากด1วะถ้าใครคิดว่าไอ้เฟรมชนะกด2แต่ว่าอันนี้คือต้องเม้นก่อนนะครับหยุดกดหยุดเลยแล้วเม้นเลยนะครับ
Okay.
พี่จะดูใจน้องๆทุกคน ต่อให้เราชนะเราก็เป็น number one ต่อให้เราแพ้เราก็เป็น number one เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารถมันคนละแบบนะครับ รถเรามันแบบคันนี้เอาไว้ให้เกียรติไปซื้อแกง อะไรประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวหมดโค้งนี้ปั๊บก็เหมือนเดิมนะครับ2 ใน 3ยูเทิร์นเหมือนเดิม นะไปแล้วก็กลับแล้วก็ยาวนะครับผมแล้วก็กลับยาวไป เราไปวิ่งจากตรงนู้นแล้วกัน วอร์มรถก่อน ถ้าเป็น2ระบบนี้น่าจะ108 โอ้รถเยอะมากเลยวะเดี๋ยวรอก่อน รอรถน้อยๆก่อน ฮะก็ไปนี่กลับมาแล้วก็ไป
แล้วกลับบ้าน
แล้วกลับบ้านเลย
คลิปนี้ใครแพ้เลี้ยงคลิป เดี๋ยวรอ
อันนี้คือขอแก้ตัวหรือแก้อะไร
ขอลองแก้ตัวไงวันนั้นก็แบบว่าไม่เท่าไหร่ก็คือไหนๆเราจะกลับบ้านแล้วก็ขอลองแบบมิตรภาพดีๆหน่อยนะ
อ๋อได้เอามาดิ ไป ไปเลย ไป ไปแล้วกู หมอบแล้วจ้า อาจจะมองไม่เห็นอะไรขอโทษด้วยนะครับน้องมาดู GPS เอานะ ไอ้เฟรมมันมาแล้ว ไอ้เฟรมมันมาแล้วที่แน่ๆ มายังวะ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้กูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอ้ยรอบตัด เฮ้ยรถหมด145กับ150 <laughs> ไอ้เฟรมบอกเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะน้องชาย <laughs> พี่บอกนะครับถ้าสมมติว่าเราไล่เม็ดใหม่นะครับมันจะวิ่งได้นะครับ
แต่ว่าเกียร์มันสับเองอยู่แล้ว
ต่อยก่อนเลยไป ไปดิไป เอ้ย มาดิ มาดิ ไอ้เฟรม ไอ้เฟรม อันนี้เราตามนะครับแต่ว่าพี่มีเทคนิคในการตามนะครับ ไปเว้ย ไป ไป ไอ้เฟรมโดนกูแน่ ไปแล้วไปแล้ว ไอ้เฟรม ไอ้เฟรม โอ้ยน้องชายพี่ รอบนี้มาที่150ประมาณเข็มไมล์150โอเค ทำไมหรอ เอ๊ะ มาดิ ให้ก่อนเลยน้องชาย ให้ก่อนเลยน้องชาย ไปครับเราหมอบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารถเราค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับมันไปไกลแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นตามขึ้นไปครับผม รอสักครู่พี่ถึงแน่นอน ไป ไป140แล้ว140แล้ว มาแล้วรอบกูมาแล้วไอ้เฟรม มึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่ไอ้เฟรม ไปแล้วจ้า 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 ไปแล้วจ้า150ครับทุกคนเห็นไหม ดูยาวๆเลยยาวๆเลย ยาวๆเลย ทันแน่พี่เฟรม ก็อย่างที่บอกนะครับรถมันอยู่ที่การไล่เม็ดนะครับถ้า เราอยากให้มันขับในเมือง รอบจัดเราก็ไล่เม็ดเบาสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราจะให้มันขี่กลางๆก็ไล่เม็ดให้มันอยู่น้ำหนักขึ้นมากลางนะครับแต่ถ้าใครจะเอาท้ายจริงๆนะครับ
Okay.
ย้ำนะครับใครที่เอาท้ายจริงๆกำลังเครื่องต้องได้นะครับแล้วก็ไล่เม็ดหนักเข้าไปนะครับส่วน เฟืองท้ายก็แล้วแต่คนชอบว่าจะใช้เบอร์14 15 14 3 14 2อะไรก็แล้วแต่จะไล่กันนะครับ14 41อย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับ
Okay.
แต่รถพี่ขอไม่บอกว่าเฟืองท้ายพี่ไล่เบอร์อะไรนะครับ อันนี้บอกเลยว่าน้ำมันแบบบูดๆเลยนะที่มาวิ่งเนี่ย <laughs> น้ำมันแบบบูดๆเลยแต่ไล่เม็ดใหม่แค่นั้นเองก็สเต็ปยังเป็นคงเดิม59 59ไม่มีชักนะครับ เรือน CB เหมือนเดิมนะครับเรือน CB 150นะครับไง
Okay.
ใครอยากให้พี่ทำให้ไหมรถแบบนี้ก็สามารถอภิเษกมาได้นะก็
Okay.
ลูก58จริงๆ 58.5 ก็พอนะครับบิดยกเลยก็ทำได้นะครับเอาแบบบิดเพ่นขึ้นไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับแต่ต้องเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับเพราะว่าของพี่ตอนนี้คลัตช์เป็นคลัตช์ทองแดงมั้งแต่ว่า เป็นทองแดงแบบไล่ท้ายอ่ะมันจะมีนะคลัตช์แบบบิดยกไล่บิดยกไล่ขับสนุกอะไรเงี้ยมันมีหลายแบบครับเราไล่ได้หลายแบบปรับระยะคลัตช์ได้หลายแบบนะครับรถมันมีรายละเอียดเยอะๆอยู่ที่ว่าใครจะทำยังไงนะนี้ทำกันเองก็ชิวๆนะครับผม พอได้ไหม หน้าใหม่ประมาณนี้แต่ว่า GPS ถ้าวัด GPS ใน GoPro พี่ว่าน่าจะอยู่ประมาณ125ถึง135ไม่น่าจะเกินนี้ไม่น่าเกิน135นะครับ เพราะว่าเข็มไมล์นี่มันเชื่อถือไม่ได้ <laughs> ใช่ครับเพราะมันเชื่อถือไม่ได้เพราะถามว่าทำไมมันถึงเชื่อถือไม่ได้เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับหรือว่าอัตราทดสเตอร์นะครับ เข็มไมล์จะเพี้ยนทันทีนะครับ นั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับเราเอาจริงจากวัดจากแอป GPS ก็ได้ แอป GPS ก็อย่างที่เคยพูดไปแอป GPS เนี่ยจะแข็งกว่าไมล์จริงประมาณ 3-4 นะครับถ้าเป็นแอปที่พี่ใช้กันเหมือนพี่เต้าหู้ใช้ที่พี่ใช้นะครับ 3-4 แต่ถ้าเป็น GPS Q Star ก็จะแข็งกว่าประมาณ 5 นะครับประมาณ 5 แข็งกว่าไมล์จริงประมาณ 5 นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเป็น GoPro จะแข็งกว่า Q Star ประมาณ 1-2 ก็
Okay.
ถ้าเปรียบเทียบกับรถจริงก็น่าจะเท่ากับ 7-8 นะครับประมาณนี้ถ้าว่า GoPro เนี่ย วิ่ง140นะ รถจริงก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก149 150 147ถึง152ประมาณนี้นะครับพี่ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองจับแต่ว่าเดี๋ยววันไหนพี่จะลองทำคลิปจับใส่มัดแตงให้ดูเลยนะครับเพราะมัดแตงเนี่ย เขาเป็นรถอเมริกันนะครับก็จะแม่นยำในเรื่องของเข็มไมล์นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้าแดงอวบแล้วก็พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกระดิ่งเพื่อเป็นทั้งหมดนะครับกดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ